นะครับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งพี่แมมมื้อนี้เที่ยวไสครับเที่ยวไสแน่ครับมื้อนี้ นะครับตั้งแต่เช้านะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับที่ แม่นุชถ่ายนะครับแม่นุชถ่ายนะครับแม่นุช ถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับที่โรงแรมที่พักนะครับเนาะนะครับ แม่นุชเพิ่นก็ถ่ายลูกสาวแต่เช้าเลยเด้อครับน้องลำเพลินพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับมื้อนี้หล่าก็ใส่กางเกงสไตล์พี่หมอนอิงเนาะกางเกงเนาะเสื้อกันหนาวสีชมพูครับมื้อนี้ครับ น่ารักน่ารักครับผมนะครับพระเอกก็ได้อัพลงแล้วครับทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ แม่นุชก็ได้อัพลงให้กันครับทางเพจ นุชพิงค์อนงนุชนะครับเนาะนะครับ จะไปเที่ยวไหนครับวันนี้น่าจะหลายที่นะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายที่ครับหลายที่นะครับ เที่ยวไหนดีนะครับ น่าจะไปหลายที่นะครับน้องวันนี้นะครับนะครับ พี่อุ๋งอิ๋งน้องลำเพลินก็แต่งตัวน่ารักน่ารักครับสีชมพูนะครับเสื้อสีชมพูธีมเดียวกันเลยครับวันนี้ครับพี่น้อง น่ารักครับนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อครับผมเป็นมื้อสุดท้ายของการเที่ยวหรือการทัวร์ใน คอนเสิร์ตนะครับ ญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับเนาะ ทางเพจแม่พีทหรือช่องแม่พีทนะครับเพิ่นก็ได้อัพ เที่ยวบินลงแล้วนะครับเนาะไปเบิ่งเอาเด้อครับใน ช่องแม่พญาลำเพลิน Official เนาะหรือ ทางเพจพ่อกานต์ชัยเนาะธนดลเครือโสมนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์แล้วครับรูปตั๋วเครื่องบินของอีหล่านะครับที่จะบินกลับไทยนะครับ ให้ไปเบิ่งเอาครับเดี๋ยวผมจะมาบอกครับว่าเป็นเลขหยังเนาะ ไปเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับเบิ่งเอาในเพจพ่อกานต์ชัยเด้อธนดลเครือโสม ช่องแม่พีทเพิ่นก็ลงครับช่องแม่พญาลำเพลิน Official ครับแม่พีทนะครับเพิ่นก็ลงกันครับ ตั๋วเครื่องบินนะครับเนาะ เป็นเลขอิหยังก็ บ่รู้หรอกครับไปเบิ่งเอานะครับนะครับไปเบิ่งเอาครับไปเบิ่งเอา นะครับ นะครับ กลับไปกะคงสิได้ซ้อมรำต่อนะครับเนาะที่ประเทศไทยนะครับซ้อมรำนะครับซ้อมรำเรื่อง ซ้อมเพลงซ้อมคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าเปิด21กันยายนแล้วครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็นะครับก็ให้ทีมงานเที่ยวให้สนุกครับนะครับวันที่10นะครับเนาะ อีหล่าแล้วก็พ่อโจทีมงานกลับมื้อเด้อครับ11นะครับ น่าจะช่วงเช้านะครับเราเดินทางนะครับ ถึงอาจจะ 4:30 4:45ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับผู้ใดอยากจะไปต้อนรับหรือให้กำลังใจ ทางไทยก็ไปรอรับได้ครับประมาณสัก 4:30นะครับเนาะ 16:30 น.นะครับ อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเนาะ บินกลับมื้อนี้ครับบินกลับมื้อนี้แหละครับบินกลับไทยแล้วครับ แฟนๆที่ไทยจะได้หายคิดถึงอีหลาแล้วนะครับอีหลาจะเดินทางกลับวันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ถือว่าเที่ยวให้คุ้มครับรอบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ สถานที่สวยงามนะครับ เก็บภาพประทับใจนะครับ ต่างๆนะครับเนาะ มื้อเช้าก็มีการอัพคลิปพร้อมเด้ครับ พ่อโจ แม่นุช พี่อุ๋งอิ๋ง น้องลำเพลิน แล้วก็พ่อเอกนะครับ มีการถ่ายรูปนำกันครับ ช่องพ่อเข็มก็ไลฟ์สดให้เบิ่งครับ ช่องแม่พญาก็ไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ ครับ เนาะ เป็นภาพประทับใจน่ารักครับ นะครับ อัปเดตข่าวครับ คลิปนี้รายนี้อัปเดตข่าวครับ อัปเดตข่าวครับ ว่ามื้อนี้ไปเที่ยวไสแหน่ครับ วันที่ 10 กันยานี่ครับนะ ก่อนเดินทางกลับนะครับ กลับมื้ออื่นครับ กลับมื้ออื่นนะครับ ก็มื้อนี้ก็เที่ยวให้คุ้มครับ กับทีมงานทริปญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับผม ครับ คุ้มแน่นอนครับมื้อนี้ครับ ไปหลายที่แน่นอนครับ มื้อสุดท้ายแล้วครับ มื้อสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ แฟนๆจะได้หายคิดถึงครับ แฟนๆทางไทยนะครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ซ้อมรำเตรียมเปิดฤดูกาลอยู่ครับ เดี๋ยวบอสโจจะกลับไปแล้วเด้อพี่น้อง ทางโดมสาวน้อยทางบ้านแพงนะครับ ฝากกันนะครับ พลังรัก พลังเงียบ พลังบวก ฝากกดติดตามช่องสองแสบวาไรตี้เลยนะครับ ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ มีข่าวคราว มีหยังอัปเดตสิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกครับผม นะครับ เอาเป็นแบบพลังบวกก็แล้วกันเนาะ พลังลบบ่เว้าครับ ช่องนี้ ช่องนี้เว้าแต่พลังบวกครับผม นะครับ พลังบวกอย่างเดียวครับผมนะครับ ผมสายพลังบวกครับ นะครับ เฮงๆปังๆทุกคนครับ สำหรับการเข้ามารับฟังรับชมคลิปครับ อยู่ดีมีโชคครับ อยู่ดีมีชัยครับ เฮงๆปังๆครับ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมครับ ตั๋วเครื่องบินอยู่ในช่องแม่พีท เพจพ่อกรรชัยครับ ไปเบิ่งได้ครับ